สวัสดีครับ อยู่กับ Chill Trading นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีวิเคราะห์กัน สาม ตัวเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะ ว่าจะขึ้นไปถึงไหนนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันคือ ตรงเนี้ยเขายังไม่ผ่านเนาะ แล้วเขาก็มาติดหัวนี้ พอเขามาติดหัวเนี้ยเนี่ย ตอนเนี้ยใน สี่ ชั่วโมง เราจะมี supply สองที่ ที่แรกนะครับ อยู่ตรงนี้ ที่แรก supply อยู่ตรงนี้นะครับ จะมี liquidity pool แอบอยู่นะครับ อ่า แต่ว่าตรงเนี้ยผมว่าแหก ผมว่าแหกนะ ขอตีเป็นแหกไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ตรงนี้มี supply แอบอยู่ ดูในสองชั่วโมงจะเห็นนะครับ เห็นไหม นี่ สองชั่วโมงนะครับ ชุดนี้ อ่ะ ตีไปอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งนะครับ ซึ่งดี supply ของเราชุดเนี้ยนะครับ เรามี stop hunt ละ เรามี supply ละ เราได้แผน sell ละนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยแผน sell ของเราที่เราให้ sell ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตรงนี้มีการติด pool นะครับ ตรงนี้มีการติด pool แล้วตรงนี้เป็น supply นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านหัวนี้ เราเลย sell ได้ แต่ว่า sell ช็อตเนี้ยมันไม่ใช่ช็อตชัวร์ขนาดนั้น ในตลาดนี้มันไม่มีอะไรชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความชัวร์คือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเราควบทำได้แค่ควบคุมความเสี่ยงเนาะ อ่ะ พอเราควบคุมความเสี่ยงได้นะครับ เราก็จะสามารถเติบโตในตลาดนี้ได้ นี่คือแผน sell ของเรานะครับ ได้สองแผนนะ แถวๆนี้นะครับ สี่เก้าสี่สี่ นะฮะ แล้วก็ เจ็ดสี่ถึงแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง อ่า ประมาณนี้ แล้วถ้าแผน buy ล่ะ เอาหนึ่งชั่วโมงที่เห็นได้ด้วยตานะครับ แผนแรกคือตรงนี้ครับ แผนแรกคือตรงนี้ อ่า แผนแรกคือตรงนี้นะ ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ อ่า อีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ สองพันเจ็ด จนถึง สองพันสี่ เอ้ย สองพันเจ็ด ถ้วนจนถึง สองเจ็ดศูนย์ห้า นะครับ อยู่ในละแวกนี้ ก็ตอนเนี้ยคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าเขาน่าจะขึ้นไปถึง สองเจ็ดห้าศูนย์ ได้ แต่เขายังไม่ผ่านหัว สองเจ็ดสองหก มีโอกาสที่จะย่อลงมารับเราก่อน อ่ะ มีโอกาสที่จะย่อลงมารับเราก่อน ถ้าเขาย่อลงมารับเราเนี่ย จุดที่เราจะบายได้เนี่ย มันมีสองที่แล้วถูกไหมครับ มีตรงนี้กับตรงนี้เนาะ อ่ะ อีกที่หนึ่งคือตรงนี้นะครับ อยู่ในสองชั่วโมง แต่ในสี่ชั่วโมงมันเป็นไส้ เพราะงั้นมันไม่สวย ถูกไหมครับ สี่ชั่วโมงเป็นไส้ไม่สวย อ่ะ ดูหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันพอเล่นได้ ดู สิบห้า นาทีก็พอเล่นได้ อ่ะ แต่โซนตรงเนี้ยก้ำกึ่งนะ ก้ำกึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้ำกึ่งอย่างเงี้ยเราก็ตีได้ แต่เราจะให้เขาเป็นเฝ้าระวังแทนนะครับ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ก็มีโอกาสที่เขาจะร่วงแพทกันแถวๆนี้ได้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาหาโซน sell โดยการเจาะลึกเข้ามาอีกทีนึงเราจะเห็นก้อนนี้ แต่ว่าก้อนเนี้ยถ้าเรามาดูกันให้ถูกอีกทีนึงใน สี่ ชั่วโมงมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ต่อให้มีก็ใช้ไปแล้วเห็นไหม ต่อให้มีก็ใช้ไปแล้ว เพราะงั้นไม่สวยนะ ไม่ต้องไปฝืนตีนะครับ อ่ะ อันนี้คือทองคำ อ่ะ ใน หนึ่ง ชั่วโมง ต่อไปใน ห้า นาทีล่ะ อ่ะ ทรงแบบนี้เราจะเล่นยังไงได้บ้าง อันดับแรกนะครับ โซนตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้หลุด low ดันขึ้นไป break high เนาะ อ่า ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น demand นะครับ ก็สามารถเล่นเร็วได้ ย่อมาก็ buy ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหลุด อ่า ถ้าหลุดมันจะมาทรงนี้ถูกไหม ถ้าหลุด หลุดตรงนี้ปุ๊บ มันต้องหลุดเนี่ย แล้วมันเด้งขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเราหา supply บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ sell ตบลงไปอย่างนี้ได้ เพื่อลงไปหาแผน buy ข้างล่างของเรา แต่ถ้าเขาไม่ แล้วเขาขึ้น เราจะเล็ง ที พี ที่แรกนะครับ ถ้าเราเข้ากัน สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ อ่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง เงี้ยนะครับ เราก็จะคาดหวัง ที พี ที่แรกก็คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ต่อไปก็จะเป็น สองสาม นะครับ โดยประมาณ ใน ห้า นาที ตรงนี้เราก็จะเจอ supply อีกที่หนึ่ง เราก็จะเจอ supply อีกที่หนึ่ง มีตรงนี้กับข้างบน โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบข้างบนมากกว่า อ่า ส่วนตัวผมชอบข้างบนมากกว่านะครับ แล้วตรงนี้เป็น top hunt เป็น top hunt ด้วย เห็นไหม พอเป็น top hunt เสร็จทีเนี้ย ตรงนี้ถ้ามันเป็น supply เนี่ย เราตีไว้ได้ครับ แต่ว่าเราต้องใส่อย่างนี้ไว้ให้รู้ว่า โอเค มันเป็น top hunt มันมีโอกาสลง แต่โอกาสที่มันจะขึ้นไปเอาข้างบนก็สูง ดูอาการดีๆนะ ในโซนเนี้ย โอเคไหมครับ <coughs> แล้วถ้าสมมุติว่ามันขึ้นไปอ่ะ แล้วเรา sell ไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะมันโดน เอส แอล ไปแล้วเล่นยังไง อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาเบรกขึ้นไปอย่างนี้ เราก็รอให้เขาย่อลงมาครับ แล้วเราก็ buy กลับ เพราะว่ายังไงชุดที่ขึ้นไปตรงนี้ต้องมี supply ทิ้งไว้ให้เราอยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ supply demand ขอโทษครับ ต้องมี demand ทิ้งไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ให้เขาเบรกขึ้นไปย่อ buy แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากนะ ใน สิบห้า นาทีเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็น demand อันนี้เป็น supply อันนี้เป็นกึ่งกึ่ง supply ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ อ่า ตามนี้เลย ตรงนี้ลงมาเอา hidden break ก้อนนี้ แล้วก็เด้ง อ่า เด้งตรงนี้ก็หลุด low นะครับ break high มองย่อ buy ได้ เพราะว่ามีการทำลายโครงสร้างไปแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับทองคำเนาะ ต่อไปนะครับ บี ที ซี อ่า บี ที ซี กลับมา หนึ่ง ชั่วโมง บี ที ซี เนี่ยเข้ามาชนโซนนี้แล้วนะครับ เข้ามาชนโซนนี้แล้ว ก็ลง อ่ะ ย่อให้ ใช้คำว่าลงไม่ได้นะครับ ใช้คำว่าย่อแล้วกัน ย่อชุดนี้ก็ตั้งแต่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดแปดสาม ย่อมา หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าร้อย เยอะ ย่อเยอะนะ พันจุดนะ ย่อเยอะนะ นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ พันจุดสำหรับ บี ที ซี แป๊บเดียวนะครับ เห็นไหม ไอ้แท่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ชั่วโมงเดียวย่อมาแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยมันคาบเกี่ยวอยู่ คือตอนเนี้ยเรายัง sell อยู่ถูกไหมครับ แล้วถ้าเราดูใน ห้า นาที สิบห้า นาทีเนี่ย อ่ะ ดู ห้า นาทีเห็นชัดกว่า ชุดนี้ย่อลงมายังไม่มีอะไรบ่งบอกนะครับ เพราะงั้นตอนเนี้ยเราคาดการณ์ว่าเขาจะอย่างนี้นะ เราคาดการณ์ว่าเขาจะอย่างนี้นะ แล้วเราน่าจะได้ buy กันข้างล่างนี้นะ โอเคไหม อ่ะ เพราะงั้นกลับไป หนึ่ง ชั่วโมงก่อนครับ เขาลงมา ถ้าเขาเด้งลง ที พี ที่เราจะมองนะครับ ที่แรกก็คือแถวแถวบริเวณนี้ แท่งเขา หนึ่งแสนถ้วนนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงเนี้ย ผมว่าถ้าหลุดคือหลุดเลย น่าจะลงมาได้ถึงข้างล่างนี้ ถ้าเราจากบาย ผมก็เลยมองว่า โอเค ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรครับ ตรงนี้มี demand อ่า ตรงนี้มี demand ผสมอยู่ แล้วตรงนี้ก็มี liquidity อีกอันนึง แอบๆอยู่ด้วยกัน หมับเขาให้ มันก็จะแข็งแรงขึ้น อ่า มันก็จะแข็งแรงขึ้น เพราะชุดนี้หลุด low break high ตัวเองถูกไหม อ่า นี่นะครับ ก็จะแข็งแรงขึ้น พอมาดูใน สิบห้า นาทีเนี่ย ชุดเนี้ยลงอย่างเงี้ย แล้วออกข้างอย่างเงี้ย ไม่ได้ลงแรงเนาะ พอเขาไม่ได้ลงแรงนะครับ ตรงเนี้ยเป็น demand เราสามารถ buy ได้นะครับ เป็น demand เราสามารถ buy ได้ อ่ะ แต่ชุดเนี้ยมันไม่ได้สวยเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเราดูจริงๆ เนี่ย ชุดเนี้ยมันขึ้นอย่างนี้แล้วมันลงอย่างนี้ใช่ไหม อ่า safe safe เลย ปึ๊บ อ่า ตรงเนี้ยได้ที่หนึ่ง แล้วอีกที่หนึ่งก็อยู่แถวแถวนี้เลย อ่า ถ้าจะ buy นะครับ อีกที่หนึ่งคือแถวแถวนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ภาพมาอย่างนี้ อ่า ชุดนี้ขึ้นแทง ย่อลง ไม่เด้งตรงนี้ขึ้นไป ถ้า break high ก็ย่อ buy ต่อ แต่ถ้ามาตรงนี้ แล้วเด้งขึ้นมาไม่ผ่านแล้วลงต่อ ชุดนี้ขึ้นไปต้องหาที่ sell โอเคไหมครับ มันมีสอง way มันมีสอง way อ่า มันมีสอง way ประมาณนี้เลยอะ บี ที ซี ถ้าไปดูใน ห้า นาทีเนี่ย ตรงนี้จะเห็นชัดมากเห็นไหม Demand Demand นะครับ ตรงนี้ก็มีรอเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นให้เขาลงมา เราจะได้เล่นชุดใหญ่ข้างล่างได้ แบบนี้ดีกว่านะครับ ต่อไปน้ำมันนะครับ น้ำมัน อ่า น้ำมันก็ไม่ได้ย่ออะไรให้เราเลยอ่ะ ถูกไหม เขาขึ้นไป ที พี ให้เราที่ แปดสิบ แต่จุดที่เราวางแผนเล่นอยู่ข้างล่าง อ่ะ มันก็เลยไม่สามารถเล่นได้อะไรได้นะครับ มันก็เลยไม่สามารถเล่นอะไรได้ เพราะว่าน้ำมันน่ะ พวกผมอะบายกันมาตั้งแต่ หกสิบแปด แล้วนะ เล่นกันมาตั้งแต่ชุดนี้แล้วนะครับ แล้วมันก็ทะยานฟ้าขึ้นไป พอมันบินขึ้นไปเนี่ยทีเนี้ยเดี๋ยวทรัมป์อ่ะเขาก็รอรับตำแหน่ง ทีเนี้ยมันต้องรอดูก่อนว่าวันที่ ยี่สิบ เนี่ยเขารับตำแหน่งเนี่ยทุกอย่างขึ้นมารอเขาหมดเลยนะ ทองคำ บี ที ซี น้ำมันนะ อะไรหลายๆอย่างก็ขึ้นมารอเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะได้เจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าอาจจะเทรับทรัมป์ก็ได้ หรืออาจจะขึ้นรับทรัมป์ก็ได้ เพราะงั้นต้องดูโครงสร้างกราฟดีๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ วันนี้แผนมันได้เท่านี้จริงๆ อ่า ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ใครสงสัยตรงไหน อยากให้วิเคราะห์ตัวไหนเพิ่มเติม อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Chill Trading ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ